พี่น้อง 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 ตอนนี้เขาอยู่ใส่พี่น้อง เอ้า มีคนท้องด้วย
อันนี้คือเจ้าของบ้าน
อ้าวเหรอ
เจ้าของที่
เนี่ย บ้าน บ้านทรายทองใช่ไหม โหลดไปเฮ้ยอะนะ โหลดเจกากีบ่เจาะในในนะ น่ะ
รถคันเก่า
สาคร บากมันออกให้ยังกกขามนะ
แม่แล้วบักก็โคก
โอ้ย นี่แม่นี่เนาะ บากออกให้ยังเด้มันหลุดบรรยากาศมันดีก็ดอก อันนี้เฮ้ย
บอกเขามาย่างเพื่อนหลังนี้ออกจะเป็นโฮมรอบๆบ้าน
เฮ้ย อันนี้หน่อไม้ที่อันที่เขาไปซื้อนะหน่อไม้อันนี้บ่
เออหน่อไม้อันนี้เด้ๆของ อันนี้ก็เก็บแกะเมื่อวานคือเก็บจากเกาะนี่
โอ้ยเสียดายกมขามดิ สกมมักตาลเจกากี
นี่
และกูและคนที่ติดตามช่องเฮา จำได้บ่ เปิดอ่าเปิดชมเจกากีแรกๆนั่งกันสิมาขึ้นมักตาลหาย ต้นนี้แหละอะไรขึ้นมาได้แล้วบัดนี้เฮ้ย พี่น้อง <laughs> อวสานกรมมักตาล อ๋อ เจกากีผีดิบ
แกะเมื่อวานมันคือบ่เก็บเบิด
ขึ้นต้นไม้ต้นนี้ ต้นมังงิ้วเนี่ยต้นมังนุนนะมึงดูมันตายเลยนี่ นั่งขึ้นบ่ได้ดอกบาดนี้นะ ตะกี้ยังว่าอาศัยต้นอันนี้ขึ้นไป ตะคอน หมากกระโดนนะเฮ้ย
อยู่ในนาแล้วก็มี
ปลาตกทรงสีได้ลายเนาะคุดกบน่ะ ไปกระส่างกูมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกูรู้จักกับเขากูจะกูกระถาม ไม่ได้เศร้า
ไงหมากนี่ มันตายไปแล้วแต่กี้แต่ต้องหลายต้นกัน
ดอกอันเอ้ยบ่แม่นหมากกระโดนพี่น้องเอ้ยดอกกระโดน
แต่กี้แต่ต้น
อันนี้เฮ้ยหน่อไม้ที่เขาไปซื้อนะ
รอบๆ
เฮ้ย มาขุดเอาเด้อยามฝนน่ะมาขุดเอา มาปลูกอยู่เฮือนเฮา หมากงิ้วเธอ หมากม่วงเธอ นี่เด้อันหน่อไม้ที่ว่าพากันไปซื้อนะแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
สิแตกแหนงขึ้นเรื่อยๆ โอ้ยแหนงเทิง
เอาแหนงไปแกงสิว่าได้นะ
เอาได้สุ่มหนองเลย
โอ้ ปักหมุดไปพี่ มามีพา
นี่
ทัวร์
ยานางมันปลูก หลายอยู่ แต่เขามาลักเก็บ
เดี๋ยวบัดนี้พ้นหรือว่า อันนั้นมันก็ขึ้นมาเองดอก
อันนี้ก็มีนี่
อะยังเกาะลืมนะ
สวรส
เออสวรส
หมากกระทกโลกนั่นแหละ สวรส เอามากล้วยเคี้ยวยายพวกนี้ ต้น มาเกี่ยวเอมากล้วย เออกล้วยหอมไม่นอนเนาะ กล้วยหอมอะไรเนี่ยบอกกล้วยหอม
เฮ้ยกล้วยตานีติ
อืม
หมากมันคือจะ
อันนี้กล้วยหอม นี่
เสาวรสมันบ่ได้เป็นบ่ยามเนี่ย มักม่วงนะโอ้ยจับซ้ำสิจับ
อืม แต่ปีนต้นม่วงมันจะตาย ม่วงกระสอเลยนะ มันเหี่ยวดกดกง่ากระสีหัก
นี่มักม่วงที่ว่าเอาไปกินนะ
อืม เย่ มันใหญ่แล้ว
อ้าวสะคอนพักกระโดดน้ำบ่นี่เฮ้ย
เออ ปลูก
<coughs> เอามาปลูกต้นเดียวนี้
อืม
ผักอีเลิศนี่ทั้งๆที่มันสุ่มมันคือบกอันนั้นวะ หึ
เผือกในกระปุกนั่นนี่ นี่ หัวเผือก
อืมไปดึงขึ้นมายังวะ
เอา
อืม <laughs> รีวิวของแท้พี่น้องเอ้ยเฮ้ย ต้นยังอันนี้
ต้นคุด ต้นคุด
ต้นขุดเองคือบ่เห็น คนละสายพันธุ์บ่วะบอนบ่นี่
เผือกกันยังวะ เผือกน้ำ ได้เครือผักเดี๋ยวลิงเกิด
นี่คือบ้านทรายทองออกมานะพี่
อันนี้คือเหล้าเข้า
ตอนนี้เราว่าใส่ข่าวไว้นะ
อืม ต้นนั้นนะบริษัท
สาครเป็ดไก่ฉันจะเอาไปใส่เบิด
ออกหน้าบนแล้ว
เอาออกไปยังคือบ่เลี้ยงในนี้
อยู่บ้านแล้วมันตายห้า อันนี้คือบ้าน สวยและก็รวยมากอมรากากีบ้านสามหลัง
อืม
หลังหนึ่งหลังหนึ่ง
นี่ยืนอยู่ตรงนี้ ฉันชอบมากเลย ตรงซานนี่
ไข่เป็ด
เฮ้ยมายืนพี่เฮ้ย ฉันชอบมาก
บอกว่าจะตัดจะตัดบอกตัด
เออข่อยว่าอยู่
เพราะว่าเฮือนหลังนี่นะ
เอามองมาสิ
เพราะเฮือนหลังนี่อาจสิมากอยู่แล้วก็เลยว่าถ้ามีต้นขามนี่
สิมาเห็นยังวะ
ต้นไม้มันรอบเฮือนมันก็สิเย็นเด้มันอากาศสิบ่ร้อน
งูก็สิขาวพร้อม
อันนี้พัด ตัดต้นขาม
<laughs> บ่มันมันเออมันก็โล่งดีอยู่หัก โอ้ยแม่บ่น่าสิให้เขาตัดได้ไหมมันก็อยู่ไกลอยู่แค่อันซีนเอากับพ่อเลยเฮ้ย
อยู่เฮือนเรื่อยกับหน้าเฮือน บ่มันบ่ได้สูงต้นนี้เขาห้านประจำ
เออ ห่านเอา เฮาหมากพี่น้องเอ้ยเฮาหมากเฮาหมากเฮือนหลังนี่
เฮือนอันนี้คือซานเพิ่นซาน
อืม
อีกครั้งแรกก็มาล้างถ้วยล้างจานนี่นี่
สะคอนสังเกตซาน สาวซาน
มันจะปีแล้วนี่ มันกุดเบิดแล้ว มันเป็นซาวกว่าปีแล้ววะ นี่นะ
หวาดเสียวเด้ อุ๊ย หนาวมึงบอกอีแม่เด้อ ระวังแหน่ มันดอกมันอิหยังเบิดล่ะ ให้พ่ออีเหมยที่มาแปลงใหม่เฮ้ย
อืมเขาสิมากนะจากยามใด
โอ้ สิม้างไปเฮ็ดหยังวะ
มาก
เสียดายเดะ
แล้วก็จะสร้างคอนโดใหม่ตรงนี้
คงความอนุรักษ์น่ะนะ สิม้างมันเฮ็ดหยัง
อันนี้หญ้าปลูกแต่ยามนี้มันบ่ได้รดมันก็แจกๆอยู่
ตัวเราเองน่ะในกร ใน ในความที่แบบว่า คันแม่นคือเรามีเงินคือแต่ อือ แต่กี้น่ะนะ คือแม่น คือ คือเรามีเงิน คือตอนนี้นะเราบ่ บ่ม้างดอกหลังตัวอยู่บ้าน
เก็บไว้
หลังเก่า เก็บไว้เป็นอนุสรณ์
อนุรักษ์
ล้อพี่น้อง
ล้ออันรุ่นเก่านี่แหละสมัยตะกี้คือยู่เข่ายู่เข่าอันนี้ก็จักรยานรุ่นเก่าเลยคือของแท้เลยรุ่นนี้นะ
<coughs> กาแขบ่
อืมก่อนกาแขอีกกาแขรุ่นสอง
ล้อนั่นน่ะพี่น้อง สิบ่ให้เราอั่น
อันนี้คือรุ่นเก่า
อือ ดึงออกมา มันคารถ ไว้ส่ำนั้นแหละ
สมัยตะกี้ก็ใส่แต่เนื้ออยู่เขาอยู่น้ำ
โอ้ย สิบ่ให้เราอั่น ให้ร้องท้องแตกนำอีพ่อแนวใดเนาะ คิดพ้อ คิดพ้อยามลำบาก อือ ลำบากแหละ ยู้แต่ล้อนี่หาหลัวหาฟืน เวลาแล้วข้าวมาน่ะ อ่า พากันฟาดข้าวแล้วก็ร่ายข้าวแล้วก็พากันโจมขึ้นล้อนี่แหละ จนสวดล้อก็พากันยู้ กับอีพ่อ บัดสบายแหน่แล้วหาก็สบาย ผัดมาตายหนีจาก อื้อ สิบ่ให้เราเจ็บใจแนวใดเนาะ บัดยามทุกข์ยามยากแล้วทุกข์ยากแท้แท้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมา ล้อโหย ตำอิดกะ คนอื่นมีรถไถเบิดพอแรง ในหมู่บ้านน่ะ เขามีรถไถเบิด ไผก็ได้ เขาก็สบาย เอารถไถนา ยามนาก็ใช้รถไถ เจ้าก็ไล่ควายอยู่หุ่ยหุ่ยอยู่หั้นแหละ ไถควาย <coughs> ไถควาย แล้วก็ยามขนข้าวก็เขาเจ้าก็ใช้รถไถของเขาก็ใช้รถไถนาเมือ บัดเจ้าน่ะยู้ล้อจักสิตายสิยัง ความทุกข์ความยากน่ะ ความลำบาก อัก
อักอักอยู่อักกินเนาะอันนี้เบื้องหลังของเฮือนส่วนใหญ่คนเห็นแต่ด้านหน้าบอกว่าเอ้าเฮือนเฮือนงามดีเสียดายแต่บ่ทาสีสัตว์อันนี้เบื้องหลังก็บ่ทันแล้วประตูก็ยังบ่ทันมีหน้าต่างก็บ่ทันใส่ด้านหลัง
พี่น้อง เบะปาก เฮือนยังบ่ทันแล้ว เสือกออกไปเฮ็ดหลังใหม่
อันที่บ่ทันแล้วบ่แม่นว่าหั้งก็เฮ็ดเดี๋ยวนี้สิบกว่าปีแล้วนะ
เฮ็ดมาสิบกว่าปีแล้ว นี่ทางหน้านะดูดีแต่ว่าทางหลัง ยังบ่ทันสาบเลย เว้าแล้วก็เราก็มาหลายเทื่ออยู่เราก็ลืมสังเกต
ไม่
มื้อนี้สิสังเกตคักๆสาคร เอ้า มึงบ่คิดฮอดบ่อนนอนมึงติเฮ้ย
เจมาลานอนแต่ตรงนี้
ฮะ อ้าวเจ้มานอนอยู่พี่บ่บัดนี้
เขาบ่นอนแล้วเดี๋ยวเขาตั้งแต่เจพอล่ามาน่ะไปนอนอยู่พุ่นอยู่เฮือนเอื้อย
เด้น่ะบ่อนนอนบ่มีพี่น้อง
อันนี้คือกระสอบข้าวเรือเหล้า
สาคร อีเหน่ามึง ประตูก็บ่มี กูมาถ่ายคลิปให้โจรเห็นบ่วะ บ่มีดอกบ้านเฮาเนาะเฮ้ย
นี่ก็อยู่แถวใกล้ๆนี่ละ
<laughs>
นี่
พี่น้อง เบื้องหลังของความรวย สวยแล้วก็รวยมาก ของเจกากี หน้าต่างฮะนะ อุ้ยบ่อนห้องนอน ผ่าเธอได้อะนะเฮ้ย <laughs> อย่าไปสู้ เขาสิมาหลักเขาผ่าเธอไป <laughs> อีหยังของนาง
พระพิฆเนศ
เออ <laughs> พี่กันนี่
ของอมรา
<laughs>
โอ้ยมีหนางกวักนางเกียรติ
อย่าไปจับของนาง ลงของไว้แล้วบ่จัก มักม่วง โอ้ยเฮือนก็บ่ทันแล้วนางก็ได้ ปัดเสือกไปเฮ็ดหลังใหม่
หนางม่วงใหญ่นะ
อืม
แต่ว่าท่านคนเขาไปกินเลย
จักมันคิดแนวใดก็จั่งว่านะเบิ่งดูดิ
ตอนแรกก็ว่าสิเฮ็ดให้มันแล้วบาดนี้พอเฮ็ดหลังใหม่แล้วก็ยาเพราะว่าเขาบ่อยู่กันแล้ว
สาบก็ยังบ่ทันสาบ โอ้ย จะแม่นมึงเป็นบ้าคักเนาะ
หลังจากแล้วหลังนั้นจะสิมาเฮ็ดหลัง
เฮ้ย เก็บอนุรักษ์ไว้นะแนวใดสุก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังแล้วเฮ้ย อีซู อีเหน่ามึง
เกะกะ
โอ้ย เกะกะผีอีสัง บ่ได้เฮ็ด
อาจจะเฮ็ดแบบอย่างอื่น
เสียดายเด้พี่น้อง พี่น้อง ผู้ใดมีเงินมาซื้อไว้เด้อพี่น้องเด้อ
บ่แพงดอกสองหมื่น
กูสิซื้อไว้แล้วกูก็สิซื้อตั้งไว้นี่
เอา
จบนะ อืม กูจะซื้อไว้แล้วกูจะซื้อตั้งไว้ตรงนี้ที่เดิม เฮามักแรงเรือนหลังนี้ เฮามักแต่ซานมันน่ะ อื้อเห็น
อันนี้คือด้านหน้า
จะเฮ็ดหยังแม่
นี่พัก ปลูกใหม่พักบัวเลย
มือแน่เฮ้อ
ต้นนานใหม่
สิปลูกใหม่
ขอให้มันกินแล้ว
ผักบัวเลยบ่อันนี้นะ
ลกถิ่มมา
บัวเลยมันพกบัวแหวงบัวแหวง
เออแปลว่าเขา เขากินอันนี้ลกกินเลยเนาะ มันบ่มีหัวบ่
อืมบ่ค่อยมีหัวหัวใหญ่ซั่น
มันก็ บัวสิไปปลูกแล้วนี่แบ่งออกมันเกาะใหญ่
อืม
เขาขายตามตลาดนะผักบัวนี่ผัก
แหละ
อือๆๆอืม
บัวขาวบัวเลย
มันงำกันแล้วมัน
อันนี้ก็หัวผักบัวเลยบ่แม่น
อ่ะบัวเลย
ซ้ำนี่แหละเขาก็เอาไว้แนวมัน
เย็น ไปเห็นแน่เลย
เฮ้ยมังม่วงมันปีนี้สิได้กินหลายอยู่ดอกเนาะ
ปีนี้เป็นลายอยู่แล้วกายช่องแชมป์บุพอได้
<laughs> พี่ พี่พี่กายนี่เที่ยวแต่มาหลัก
ผม ปีกายเป็นประมาณเช้ากว่าหน่วย
เออหลักแล้วหลักอีก
มีแต่น้องมินนี่
<laughs> มินนี่
อยากกินเจ้าของเฮือนน่ะบ่เคยได้กินเอาไว้กินซุป
ลุง อันปีที่แล้วมันยังเว้าบ่ทันสัตว์ปานใดเด้ ลุงจีน้อยอัน เฮาอยากกินอันมักม่วงนั่น มักม่วงบ้านเจ้านั่น
มะม่วงมันว่าซั่น
เออ
ทั้งๆที่เจ้าของเฮือนบ่ฮู้มันเป็นมะม่วงมันหรือมะม่วงหยัง
ในน้องน่ะก็เป็นโรคแล้วเขาว่า
ไปกินผัดแซ่บเซย
มันบ่แม่นมะม่วงมันแม่น่ะ
มักม่วงอันนั้นเพื่อที่จะเบยบอก
มัน
เด็กคือในเฮือนอีร้อยไหน
ม่วงใหญ่มันส้มแต่ว่ามัน
คันจุกละวานตัวน่ะ
อันนี้ม่วงมัน มันบ่ส้มเลย
ด้านหน้ากันนี้เด้นี่ ก็ดูดีแน่
หลายคนเห็นแบบบ่มีถ่ายมุมหน้านี่
เออ
เดี๋ยวบ้านสวยจังว่าซั่น บ่เคยเปิดเบื้องหลังให้เบิ่ง
บ้านสวยจังพะนะ มันเบื้องหลังเพราะว่ายังบ่ทันสาบ ประตูก็บ่มีสาครกู เฮ้ย เฮ้ย กูว่ามึงไปซื้อประตูมาปิดก่อนปะ เอาจริงๆมึงเป็นบ้าติมึงสิเปิดไว้จั่งซั้นบ่
แกงคูนนะปลายังแม่นี่แม่ แกงคูนเนี่ยปลายัง
นี่เด้บ่าวมีสิถ่ายแต่มุมนี่พี่น้องมันเลยโอเค
ส่วนใหญ่ถ้าจะมุมหนาบอกว่าโอเคสวยนะว่าสัน
สวยนะมาทางล่างเด้หน้าต่างใส่หยังเกาะ แผ่นเรียบ
แผ่นเรียบ
แผ่นเรียบแผ่นเรียบแผ่นเรียบแตก
ประตูด้านหลังก็ยังบ่มีแถมเอาเอาเขาไว้อีก
<gasps> นางก็มาเล่งใส่เฮือนหลังใหม่นาง
มันหักมามัน
สาครตกลงเธออันเอามังม่วงกกใดอันไปกินกกนั่นหรือกกนี่
ได้
มังม่วงปุ่มอ่ะ เฮ้ยพี่น้อง
ต้นนี้นะตะกี้เอางามเลื่อยตามพื้นบ่มีเอาผูกดึงจอ
เฮ้ย แม่เจ้าสีดน้ำใส่อยู่แม่มังม่วงมันนี่
รอยเมยมาสิไหนบ้างอ่ะ
เฮ้ยสีดน้ำแม่โหดน้ำน้ำ
บ่โหด
ให้มันติด
จะนั่นก็ล่นนะบัดนี้เป็นหน่วยซ้ำนี้แล้วล่นนั่น
เออ นั่นแล้วมันบอกอันนั้น
ซื้อมาต้นชัมโปมือเป็นหมากกองกับพื้น ตะกี้ต้นต่ำๆบ่เพียงหัวเข่า
เฮ้ยมันมันใหญ่ขึ้นกว่าเก่าได้ปีนี้
ใหญ่ ปีที่แล้วมันยังเลื่อยอยู่ตามตามพื้น
เนาะ เออปีที่แล้ว
บ่เอาเสื้อผูกดึงขึ้นเด้
หงามันอยู่ในพื้น
ตะกี้แล้วงามเลื่อย
อันไหนซะ ต้นนั่นเด้คือเห็นเป็นดอกเอ้า
เป็น แต่นี่บ่แม่นม่วงต่อนะม่วงซุมื้อเป็นแล้วนี่ข้างหลังมันก็เป็นบ่หลาย ปลูกธรรมดาบ่แม่นต่อ
บ่แม่นต่อมันก็เคี้ยวเลยนะ
นะ แต่สี่ห้าปีซุมื้อนี่ก็เป็นแล้วบ่คือตะกี้
พวกพืชก็ได้ซุมื้อนี้นะ มันเคี้ยวผิดปกติได้พวกพวกอันพืชผักนี่ก็ได้
อันนี้ก็ต้นผัก
พี่น้องเอ้ยเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้แหละพี่น้องขอบใจหลายๆพี่น้องสุขุสุขคนที่ติดตาม ไปซื้อประตูนะสาครมาใส่โลด
อืม
กูบอกมึงเลย
อันนี้มันคงตอนกู